สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภลักษณ์ กาปิก หัวหน้างานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกของเราได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการของผู้เรียน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมทักษะด้านวิชาชีพ ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการการอาชีวศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะในการดำเนินธุรกิจ โดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของเราได้จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงาน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การแข่งขันเขียนแผนธุรกิจ และนี่ก็ยังเป็นตัวอย่างหนึ่งของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการการอาชีวศึกษาของเราค่ะ ตัวอย่างผลงานที่ประสบความสำเร็จของเรา อาทิ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน Triple R Award ประจำปีการศึกษา 2567 จากผลงานธุรกิจชุดคุยนาค และนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกของเราไม่เพียงแต่พัฒนานักปฏิบัติการมืออาชีพเท่านั้น เรายังส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษากล้าเป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้ความสามารถควบคู่ไปกับคุณธรรม เราจึงขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ของนักเรียนนักศึกษา เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทยต่อไปในอนาคตขอบคุณค่ะ